เรื่องแรกครับเป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคเพื่อไทย ในวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เมื่อเวลาบ่าย สองโมง ซึ่ง ที่ประชุมใหญ่พรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็ มี วาระสำคัญก็คือเรื่องวาระรับรองงบดุล รายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ และก็มีเรื่อง ให้ที่ประชุมเนี่ยรับรองงบการเงินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และแต่งตั้งผู้สอบบัญชีนะครับ ซึ่งที่ประชุมก็มีการรับรอง คุณพิมล พิกุลสวัสดิ์นะครับ เป็นผู้ สอบบัญชีของพรรคเพื่อไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ รวมถึงรายงานการดำเนินการกิจการของพรรคในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมถึงการเสนอแผนการดำเนินงานของพรรคเพื่อไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ และก็รายละเอียดต่อมาก็คือการเปลี่ยนแปลงข้อบังคับของพรรคเพื่อไทย ซึ่งจะมีการนำเสนอต่อกกต.ต่อไปนะครับ และ ในวาระที่สี่ซึ่งเป็นการบรรยายพิเศษ ก็ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ นะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยท่านติดภารกิจก็เลยมอบให้ท่านท่านรองหัวหน้าพรรคกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับ ซึ่งเป็น รองนายก ด้านเศรษฐกิจและเป็นรัฐมนตรีคลังนะครับ ได้มาบรรยายพิเศษในเรื่อง กรณีที่ โครงการไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ นะครับ รวมทั้งการ ได้พูดถึงให้ที่ประชุมเนี่ย โดยเฉพาะที่ประชุมใหญ่ได้ทราบถึงพรก.กู้เงิน สองล้านล้าน โดย เหตุผลนะครับ คือจะให้มีให้ประเทศเนี่ยวางแผน ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปรับเปลี่ยน ที่มีความสำคัญหลักอยู่สามประการ คืออันที่หนึ่งปรับเปลี่ยนระบบการคมนาคมจากถนนเดิมเนี่ย ก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนเป็นระบบ การใช้ระบบขนส่งทางราง นะครับ เพราะ ท่านกิติรัตน์เอง ก็ให้เหตุผลว่า หนึ่งร้อยเจ็ด ปีแล้วที่รถไฟไทยเนี่ยไม่มีการพัฒนาหรือพัฒนาน้อยมาก และที่สำคัญระบบรางเนี่ย ยังประเทศไทยก็ยังมีการพัฒนาน้อย เพราะนั้น ใน การปรับเปลี่ยนสำคัญสามประการคือปรับเปลี่ยนระบบคม ระบบคมนาคมโดยเน้น การเส้นทางระบบรางนะครับ และที่สำคัญ ก็คือในการปรับเปลี่ยนข้อที่สองคือสร้างความเชื่อมโยงที่เมืองสำคัญและก็เชื่อม โยง เมืองระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เป็นการลดช่องว่าง ระหว่างคนรวยกับคนจน และที่สำคัญเป็นการลดระหว่างคนใกล้กับคนไกล ให้มี การลดโอกาสนะครับ เหมือนกับเขาเรียกว่า เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสตามนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับนี่คือทำให้การขนส่งที่สะดวกขึ้น และที่สำคัญก็มีเรื่องการขนถ่ายสินค้า ถ้าเกิดมีการใช้ให้อำนาจมีการผ่านพรบกู้เงินสองล้านล้านเนี่ยจะเกิดการให้มีการขนส่งถ่ายสินค้าโดยเฉพาะระบบทางรางและทางถนนเนี่ยจะเพิ่มกำลังให้กับพี่น้องประชาชนนะครับอย่างไม่เคยมีมาก่อนโดยเฉพาะการปรับโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ท่านกิติรัตน์ ณ ระนองรองหัวหน้าพรรคเอง ในฐานะที่เป็นรองนายกดูแลด้านเศรษฐกิจท่านก็ขอให้สส และสมาชิกช่วยกันชี้แจงให้พี่น้องประชาชนเข้าใจถึงโครงการ สองล้านล้าน โดยท่านมองว่าเรื่องนี้จะเป็นความสำคัญของพรบ เงินกู้สองล้านล้าน หรือ จะเรียกกันสั้นๆว่าพรบไทยแลนด์สองพัน ยี่สิบนั่นเองนะครับที่จะทำให้ประเทศไทย ปรับเปลี่ยน โฉมไปสู่การพัฒนาในลักษณะที่เป็นประเทศที่ ก้าวไปสู่การพัฒนานะครับและที่สำคัญวันนี้ ท่านเองก็ขอร้องให้สสและสมาชิกต้องชี้แจงทั้งในสภารวมถึงชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่และชี้แจงต่อเวทีสาธารณะต่างๆนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจและขณะนี้ก็หลังจากที่มีการเสนอข่าวโดยเฉพาะ ทางสมาชิกบ้างทางรัฐบาลบ้างรวมทั้งพรรคเพื่อไทยบ้าง วันนี้ท่านจิรัฏฐ์ก็บอกว่าประชาชนเนี่ยก็ให้ความก็ให้ความสนใจรวมทั้งให้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นและประชาชนก็หันมาสนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้สมาชิกได้ทำงานหนักและก็ช่วยกันในการทำประชาสัมพันธ์และเชื่อว่าการประชุมในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคมที่จะพิจารณาพรบเงินกู้สองล้านล้านเนี่ย ก็ขอให้สมาชิกได้ร่วมกันในการที่จะสนับสนุนเรื่องนี้นะครับนี่คือการประชุมใหญ่สามัญประจำปีสองเรื่องต่อมาครับเป็นการประชุมพรรคเพื่อไทย ในวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับซึ่ง ที่ประธานในที่ประชุม ท่านพันเอกดรพิวรรณ วริยชัยก็ได้แจ้งว่าให้สมาชิก นะครับ ได้เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันและถือว่าองค์ประชุมในการประชุมพิจารณาร่างพรบเงินกู้สองล้านล้าน ในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคม นะครับองค์ประชุมเป็น เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเพราะนั้นเรื่องนี้ก็ขอให้สมาชิกที่จะมีภารกิจที่จะไปต่างจังหวัดหรือภารกิจ ใน ในพื้นที่ต่างๆขอให้งดนะครับและก็ ทำหน้าที่ในการที่เป็นองค์ประชุมรวมถึงสนับสนุนพรบฉบับนี้เพราะถือว่า พรบเงินกู้สองล้านล้านเป็นพรบที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยรวมทั้งพี่น้องประชาชนคนไทยในการที่จะ ก็เรียกว่าสร้างสรรค์เศรษฐกิจใหม่รวมถึงเส้นทางคมนาคมรวมทั้งสร้างเมืองใหม่นะครับอันนี้ก็ขอให้ทางสมาชิก โดยเฉพาะสส ก็สนับสนุนรวมถึงให้สมาชิกเนี่ย ไปชี้แจงกับพี่น้องประชาชนรวมทั้งชี้แจงผ่านสื่อต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจนะครับ เรื่องต่อมาครับก็มีการแจ้งให้สมาชิกทราบ ว่าในต้นเดือนเมษาคาดว่าจะเป็นวันที่หนึ่งวันที่สองหรือวันที่สาม สามวันเนี่ยก็มีการเสนอร่าง กฎหมาย การแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสามร่างนะครับ ซึ่ง ร่างฉบับแรกก็เป็นมาตราการแก้ไขมาตราหกสิบแปดและมาตราสองสามเจ็ดวรรคสองเรื่องการยุบพรรคการเมือง และการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของหัวหน้าพรรคการเมืองและกรรมการบริหารพรรคการเมืองห้าปี เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นร่างที่หนึ่งก็ขอให้สมาชิก ได้อยู่ร่วมกันพิจารณา โดยเฉพาะสมาชิกที่เป็นกรรมาธิการที่จะเตรียมเดินทางไปต่างประเทศก็ขอให้งด ภารกิจนะครับ ในการที่จะช่วยสนับสนุน เรื่องร่างพรบ รวมถึงร่างพรบฉบับที่สองเป็นฉบับ การแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ เรื่องการลงนามในข้อตกลงระหว่างประเทศที่รัฐบาลต้องเปิดเผยรายละเอียด การเจรจากับต่างประเทศซึ่งถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของทุกรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการขอแก้ไข โดยที่จะมีการยึดเอารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย นะครับเป็นเป็นต้นแบบเพื่อความขอเห็นความเห็นชอบจากสภาซึ่งจะให้สมาชิกในการอภิปรายในการที่จะทั้งเป็นองค์ประชุมรวมกันสนับสนุนในเรื่องนี้ รวมถึงการแก้ไข ร่างที่สามเป็นร่าง ฉบับที่สามเป็นที่มาของสวนะครับการดำรงตำแหน่งของสวโดยเฉพาะ การ ยกเลิกสวแบบสรรหาให้มีการสมาชิก วุฒิสภาหรือสวที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนโดยตรงทั้งหมดสองร้อยท่าน นะครับนี่คือสิ่งที่มีการแจ้งให้สมาชิกได้เข้าใจและก็ขอให้การประชุมเนี่ยนะครับก็สมาชิกต้องเป็นองค์ประชุมตลอดระยะเวลาที่มีการประชุมกฎหมายสำคัญทั้งสองฉบับก่อนจะปิดสมัยประชุมในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
เอ่อที่ประชุมได้ได้หารือไหมคะว่าถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องของ สี่สิบ สวเนี่ยยังจะเดินหน้าพิจารณาต่อหรือว่าจะต้องรอคำวินิจฉัย
ก็ที่ประชุมก็ได้มีการพูดคุยกันว่าการยื่นร้องของ สี่สิบ สว ก็เป็นสิทธิ์นะครับที่สามารถทำได้ แต่ก็มองว่าที่ โดยเฉพาะ สมาชิกที่จะยื่นร้องเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเขาจึงไม่เข้าใจในสิ่งที่ทาง สมาชิก ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับทั้งสสและสวที่เสนอในการแก้ไขเรื่องนี้ว่าจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาระบบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าการพิจารณาก็คงจะดำเนินการต่อไปส่วนการ ยื่นไปแล้วก็เป็นหน้าที่ของ องค์กรอิสระเช่นศาลรัฐธรรมนูญจะดำเนินการนะครับ
ถึงแม้ว่าศาลรับยังไงก็วันที่หนึ่งถึงสามเมษายนนี่เขาจะเดินตามปฏิทินประชุมไหม
ก็เมื่อทางมีการยื่นไปแล้วถ้าท่านประธานและสภาบรรจุระเบียบวาระก็คาดว่าวันที่หนึ่งถึงสอง และหนึ่งถึงสองเมษายนและอาจจะ ท่านประธานที่ประชุมก็อาจจะขอสมาชิก ของพรรคเพื่อไทยนะครับก็เตรียมความพร้อมอาจจะเลยจากวันที่สองเป็นวันที่สามหรือวันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังมีการนัดหมายเดินทางไปต่างจังหวัดมีภารกิจหรือไปต่างประเทศเนี่ยก่อนจะปิดสมัยประชุมเนี่ยขอให้งดไว้ก่อน
ประธานได้แจ้งไหมคะว่าอาจจะต้องมีการขอเปิดวิสามัญเพื่อ พิจารณาในรายมาตรา
ไม่ละครับก็ขอดำเนินการให้มีการประชุมในเรื่อง เฉพาะในการ ในวาระแรกนะครับแล้วก็จะมีการปิดประชุมสมัย สามัญนิติบัญญัติเนี่ยก็รอสิบเก้าเมษายนแต่ว่าก่อนระหว่างนี้ก็ขอให้สมาชิกอยู่ในองค์ประชุมก็เรียกมีกฎหมายสำคัญสองฉบับคือฉบับแรกเป็นร่างพรบเงินกู้สองล้านล้านของกระทรวงการคลังนะครับฉบับที่สองเป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสามฉบับเนี่ยก็ขอให้มีการ เรื่องต่อมาครับกรณีที่ คุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และก็ผู้นำฝ่ายค้านออกมาเตือนสติ และก็มองว่า รัฐบาลเองจะถลุงเงินกู้สองล้านล้าน แล้วก็ยัง ให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องนี้ กลัวว่าถ้ามีพรบกู้ไปแล้วก็จะนำไปโกง เอาเข้ากระเป๋าและโยนเป็นภาระหนี้ประชาชนนะครับเรื่องนี้ ผมขอปฏิเสธในฐานะที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลว่าไม่เป็นความจริงตามที่สิ่งคุณสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ย ก็เรียกว่าเหมือนจินตนาการไปล่วงหน้า คือคาดการล่วงหน้านะครับผมมองว่าคุณอภิสิทธิ์มองโลกในแง่ร้าย และก็น่าจะเป็นคนที่จิตใจคับแคบ ในการที่จะขวางพรบกู้เงินสองล้านล้าน ซึ่งเรื่องนี้ถ้าคุณอภิสิทธิ์นะครับ ได้ ติดตาม ผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนไม่ว่าสวนดุสิตโพลเนี่ย เขาก็เห็นด้วยกับการที่ รัฐบาลเองจะออกพรบกู้เงินในการพัฒนาระบบ รถไฟฟ้าความเร็วสูงไปสี่ทิศทางทั้งภาคเหนือภาคอีสานไปภาคใต้ ไปภาคตะวันออกเชื่อมประเทศไทยเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนรวมถึงการเสนอเส้นทางรถไฟรางคู่การพัฒนาระบบขนส่งทางบกในการขยายเส้นทางต่างๆเชื่อมเมืองเข้าด้วยกันนะครับเชื่อมประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ผมถือว่าเรื่องเหล่านี้จะเป็นประโยชน์แต่สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์เอง กำลังมองก็คือเรื่องของการเมือง และมองว่าถ้าพรบฉบับนี้ ผ่านรัฐบาลน่าจะมีผลงาน ซึ่งวันนี้ผมอยากให้คุณอภิสิทธิ์นะครับ ช่วยคิด ใหม่ นะครับทำใหม่ และที่สำคัญไม่ควรจะไป มองว่ารัฐบาลจะ กู้เงิน โดยออกพรกกู้เงินพรบกู้เงินสองล้านล้าน แล้วน่าจะไปโกงแล้วเอาเงินเข้ากระเป๋าและโยนภาระหนี้ประชาชน ซึ่งวันนี้หน่วยงานในการตรวจสอบนะครับเขามีการ ทางรัฐบาลก็ชี้แจงแล้วโดยเฉพาะรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะครับทั้งรองนายกกิติรัตน์ก็ดีทั้งรัฐมนตรีชัชชาติก็ดีว่าการนำเสนอ ในโครงการต่างๆก็เป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีการตรวจสอบโดยหน่วยงานของหน่วยงานของรัฐและที่สำคัญยังมีองค์กรในการตรวจสอบที่สำคัญฝ่ายค้านคุณอภิสิทธิ์เองก็สามารถตรวจสอบได้ผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลจะไม่ทำ เหมือนในสิ่งที่ในอดีตที่รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ทำโดยเฉพาะ การออกพรกกู้เงินสี่แสนล้านแล้วปรากฏว่าสร้าง โครงการแล้วก็น่าจะมีปัญหาทั้งหมดหลายโครงการลักษณะลักษณะทำโครงการเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ออกพรกกู้เงินโดยอำนาจของรัฐบาลไม่ผ่าน สภาเหมือนพรบสองล้านล้านพรกกู้เงินมีเงินเป็นตัวตั้งสี่แสนล้านแต่ไม่รู้จะทำโครงการอย่างไรมันเกิดเกิดโครงการลักษณะที่ผมเรียกว่าน่าจะอีลุ่ยฉุยแฉก ตั้งแต่โครงการ แรก โรงพักทดแทนสามร้อยเก้าสิบหกสถานีวันนี้มีแต่เสามีแต่ตอ ต่อมาโครงการครุภัณฑ์อาชีวะ ห้าพันสามร้อย กว่าล้านวันนี้ก็เป็นครุภัณฑ์เฉา แพงกว่าท้องตลาด โรงเรียนอาชีวะไม่ต้องการไปถึงชุมชนพอเพียงก็เช่นกันเป็นโครงการที่ชุมชนไม่ต้องการแต่นักการเมืองรวมถึงผู้มีอำนาจขณะนั้นต้องการโครงการต้นกล้าอาชีพไปปลูกต้นกล้าใช้เงินจำนวนมหาศาลปรากฏว่าฝึกอบรมแล้ว ไม่เกิดผลประโยชน์ใดๆแม้แต่ถนนปลอดฝุ่นนะครับ สามหมื่นเก้าพัน กว่าล้านวันนี้ถามว่าถ้าเกิดสร้างทางรถไฟความเร็วสูง ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ดำเนินการเมื่อสองปีแปดเดือนวันนี้ผมจะแซ่ซ้องสรรเสริญและผมเชื่อว่าเพื่อไทยก็สนับสนุนวันนี้อยากให้คุณอภิสิทธิ์นะครับอย่าไปกังวล ว่า รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ ที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยจะทำโครงการเหมือนพรก กู้เงินไทยเข้มแข็งหรือโครงการเข้มแข็งของคุณอภิสิทธิ์วันนี้มันคิดต่างกันครับเพราะเพื่อไทย เรา เป็น พรรคที่เน้นการบริหารบ้านเมือง มากกว่าลักษณะ การบริหารการเมืองที่สำคัญเพื่อไทยนะครับโดยเฉพาะการออกพรบของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์พรบมีโครงการมีรายละเอียด มันต่างกับพรกกู้เงินสองล้านละกู้เงินนะครับของรัฐบาลอภิสิทธิ์ที่มีสี่แสนกว่าล้านซึ่งมีแต่กระดาษไม่กี่ใบขนาดนั้นจริงๆแล้วก็ไม่มีรายละเอียดและที่สำคัญไม่ผ่าน ฝ่ายนิติบัญญัติการพิจารณาทั้งสสและสวไม่มี แล้วที่ที่สุดโครงการเหล่านั้นก็ปรากฏว่าเป็นโครงการเฉาจนถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมอยากให้คุณอภิสิทธิ์นะครับสบายใจได้และสามารถตรวจสอบได้และผมเชื่อว่า คุณอภิสิทธิ์เองนะครับเป็นผู้นำฝ่ายค้านต้องหัดใจกว้างนะครับในการที่จะนำโครงการดีๆเหล่านี้และสิ่งที่สำคัญนะครับก็ควรจะหันมาสนับสนุน วันในการอภิปราย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ มีนาคมที่ทางฝ่ายค้าน ก็ห่วงว่า เรื่องนี้ ทาง เพื่อไทยเนี่ย จะใช้โครงการไทยเข้มแข็งหรือมีมิยาซาว่าเนี่ยหวังแบล็กเมย์กลับ อันนี้ไม่มีครับผมยืนยันนอกจากถ้าคุณอภิสิทธิ์และสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์อภิปรายในกรอบ นะครับไม่ออกนอกกรอบเราก็จะไม่มีการประท้วง ซึ่งเรื่องนี้ ทางพรรควันนี้ประชุมกันก็ทำความเข้าใจแล้วว่าจะไม่มีการประท้วงวุ่นวายไม่มีองครักษ์พิทักษ์นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์รวมถึงไม่มีองครักษ์พิทักษ์รัฐมนตรีนะครับเราจะปล่อยฝ่ายค้านอภิปราย สิบสองชั่วโมงสามสิบนาทีอย่างเต็มที่แต่ถ้านอกกรอบเราก็จะ อาจจะมีการชี้แจงบ้างโดยเฉพาะที่ผมเรียนแล้วว่าทั้งโครงการไทยเข้มแข็ง โครงการ มิยาซาว่า นะครับเราก็คงต้องอ่านมาเอามาพูดบ้างเพื่อประชาชนได้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ต่างกับพรบเงิน